สวัสดีครับกำลังจะออกจากโรงแรมแล้วนะครับเอา ไปครับไปกันเลย ไป นี่ครับ ไปครับ
ครบไหม
ครบค่ะนี่ค่ะน้อง ห้องสุดท้ายพอดีนะเพื่อนๆโอ้โหยาวไกล เปิดประตูล็อกทำไม
ช่าง
มานี่
แล้วก็แขวนป้ายไว้ว่า อย่ารบกวน
ไปแล้วครับ พี่เปา
ไปบ้านทำความสะอาด
ไปแล้วครับไปแล้วครับ อีกสองอาทิตย์มาเจอกันนะคะ
ฉันว่าต่อไปมันต้องได้สีนี่ มันจะห้อยๆไว้ไงดูมันเกะกะแล้วไอ้นี่ห้อยๆเหมือนให้อยู่ตามห้องนี้
นี่ครับ แล้วครับ แล้วครับเพื่อน
ถ้าไม่พร้อมก็เดี๋ยว
นี่ครับดูหน้าที่เขา
ไปสิ ห้องไปสิ
เอาฮะโนครับเป้าขน
อ่ะปิดเลย
อะไรเยอะมากเลย นะครับนี่ครับพี่เปา เขาทำหน้าที่กดลิฟต์นะ เอาฝากกดติดตามพี่เปาด้วยนะคะพี่เปาจะกลับ ขอนแก่นนะไม่รู้น้ำจะท่วมทางหรือเปล่าขามามาทางถนนมิตรมิตรภาพ โคราชนะครับ ส่วนใหญ่อาจจะใช้ทางเส้นชัยภูมิ อำเภอด่านขุนทดนะ
ไป
ไปแล้วครับ ไปแล้วค่ะ สวัสดีครับ